ที่ไหนดี ที่ไหนเด็ด ที่ไหนอร่อย เราจะพาไปชิม ในชีพจรลงพุง X จานเด็ดคนดัง
สนับสนุนโดย เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ชีพจรลงพุง X จานเด็ดคนดังนะครับผมวันนี้คนดังที่จะมาแชร์ร้านเด็ดเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสายแบบกีฬาเลยครับโดยเฉพาะฟุตบอลนะครับคือเห็นหน้าลูกบอลลอยมาเลยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเพจด้วยนะครับชื่อเพจดูบอลแบบแฟร์ๆขอต้อนรับคุณแฟร์ ภัคจิรา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดี ทางนี้ โอ้เลย
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเป็นคนตลกนะเนี่ย
เอาธรรมดาค่ะ เออ
แฟร์ ภัคจิรา อินฟลูเอนเซอร์สาวสวยสายกีฬา เจ้าของเพจดูบอลแบบแฟร์ๆพิธีกรสาวเท่จากรายการสปอร์ตไลฟ์สไตล์และบ้าบอคอกีฬา ทาง AMARIN TV HD ช่อง 34 แถมยังเป็นแฟนคลับตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาดูกันว่าวันนี้แฟร์จะพาปอไปทานร้านโปรดร้านไหนกันบ้าง ตามไปดูกีฬา เอ้ย ไปดูของอร่อยๆกันเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมมากินกับชีพจรลงพุง
ครับผม
ขอแนะนำตัว3คำที่เป็นตัวเองหน่อย
สามคำสวยแซ่บอร่อย
เฮ้ยหมายถึงตัวเราอ๋อร้านที่พามา
หมายถึงร้านที่พามาร้านที่พามามันเอาเราสวย ร้านที่พามาแซ่บแล้วก็อร่อยด้วยเอ
อ๋อแล้วเหมือนกับเราเลยไหมแซ่บเหมือนเราเลย
อ อ่ะอ่ะถูกต้องค่ะ <laughs> หวาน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 
<laughs> แล้วก็มีร้านอะไรบ้างครับวันนี้ที่พามา
วันนี้พาไป2ร้านค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านระเบียงแซ่บอีกร้านหนึ่งจะเป็นคาเฟ่ชื่อว่าเซอร์โฮมค่ะ
สองสไตล์เลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านระเบียงแซ่บกันก่อนคนเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใช่แล้ว ค่ะ
โอ้โหสมชื่อมากนะครับเมนูแต่ละอันคือดูแซ่บสมชื่อระเบียงแซ่บเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งร้านโปรดมากินบ่อยแค่ไหนร้านนี้
คือไม่ได้บ่อยมาก แต่ถ้าเกิดว่าให้นึกร้านที่แบบว่า เอ้ยมารวมตัวกัน เคยมาแบบจัดปีใหม่จัดงานเลี้ยงอะจะมาที่นี่
อ๋อเข้ามาที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
มาแนะนำเมนูกันดีกว่าแฟนว่ามีอะไรบ้าง
นี่ อันนี้ก่อนละกัน signature ของเขา
ครับ
อันนี้เป็นพะโล้แห้งภูเก็ตค่ะ เออ
พะโล้ภูเก็ตนะครับแล้วก็มี
ถูกต้อง
หลนปลาร้าทรงเครื่องเมืองสุ่พรรณด้วยมีภูเก็ตมีสุพรรณนะครับหมึกไข่ต้มเค็มทุ่งสงโอ้โห
นี ค่ะ <laughs> มีครบมาก อันนี้
แล้วก็ไส้กรอกอีสานทำเอง
ค่ะนี่ไส้กรอกอีสาน
นะครับผม
โอเคค่ะ
ตำป่าเกาเหลานรกแตก
นรกแตกของจริงดูจากสี
คือเป็นพริกแห้งนะครับแล้วแบบทะเลต่างๆมาแบบโหน้ำลายไหล
ครบเครื่อง <laughs> หิวเลยอ่ะ
ครับแล้วก็มีหยำกุ้งสดนะครับหยำก็คือเหมือนเป็นน้ำชุบหยำของทางใต้เหมือนกันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนน้ำพริกกะปิที่ไม่ข้นแล้วก็จะมีแบบกุ้งสดมาด้วยนะฮะ
ค่ะผม ครับผม เอาอันนี้ละกันใกล้ตัวหนู
ได้ครับ ชอบคนใกล้ตัวเหรอครับ
ใช่ค่ะชอบคนใกล้ตัวมันแบบว่าเอ้ยเราแบบคุยกันง่ายรู้จักกันได้เอาใกล้ประมาณนี้ก็โอเคค่ะประมาณนี้ก็ได้อยู่
ต้องใกล้แค่ไหน โอเค ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาหรือด้านหน้า
ขวาค่ะพี่
อ๋อ
อะไรวะ
ขวาไม่มีคน
โถซ้ายแต่เอาพี่ปอทานก่อน
โอเค
เนื้อเขาแน่นๆนะ
แน่น
ปลาหมึก
หนึบแล้วมีความหอมหวานกำลังดี
ตัวน้ำเขามันจะมีความแบบหวานๆนิดๆถ้าเกิดแบบว่าใครที่ชอบแบบรสชาติหวานหน่อยแต่ไม่ได้เลี่ยนมาก
อืม
อันนี้เลย
ดี น้ำพริกไหมน้ำพริกยำกุ้งสดนะครับ
ถึงอันนี้ทำถึง
อือหือ
มันมีแบบคือกินเข้าไปปุ๊บคือเปรี้ยวนำมาก่อนจากนั้นก็ตามด้วยหวาน after taste เป็นเค็มๆนิดๆนี่มาครบ
after taste ด้วย ว่ะเฮ้ยมีความรู้ด้านอาหาร
after taste นี่เอานี้อันนี้คือที่เขาบอกว่า
ไส้กรอกอีสานทำเอง
ใช่เป็นแบบ homemade เขาทำเองเลย
ไส้เขาอ่ะแน่นจริงแน่นจนไส้ข้างนอกที่ห่อปริออกมาเลยนะครับ
ปริ <laughs> จริง
ซื้อไม่ดูขนาดเนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ย
อ๋อเอ๊ะ
หมายถึงตัวไส้ไงเพราะไส้มันต้องยัดเข้าไปใช่ไหมมันอาจจะต้องซื้อที่มัน
อ๋อใช่ อ๋อ อ๋อที่มันดูแบบเอ้ยพอดีกว่านี้อ๋อโอเคโอเคโอเค
ขนาด นิดนึง
อุ้ยอร่อย รสชาติเหมือนไส้กรอกอีสานเลย
เนื้อแน่นๆเลย ใช่
อ๋อโทษค่ะอ๋อใช่เนาะ
ครับแต่มันไม่ใช่ไส้กรอกอีสานที่มันเปรี้ยวมากนะ
ใช่ใช่ใช่
คือมันกำลังดีใส่เนื้อมันแน่นจริงๆแล้วก็มีมันแทรกนิดๆหอมกลิ่นกระเทียมหน่อยๆ
ปกติบางที่ถ้าแบบไปทานคือหุ้ยเปรี้ยวแบบจี๊ดขึ้นสมองเลยอ๋อมันเสียอ๋อมันเสียอ๋อมันเสียเขาบอกมา
ไม่มันต้องเปรี้ยวอยู่แล้วไง
อ๋อใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่
อร่อยมากแฟนทำเพจดูบอลแบบแฟร์ๆแล้วก็อยู่กับวงการกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลมาเยอะมากเราจุดเริ่มต้นทำไมเราถึงเข้าวงการฟุตบอลได้ครับ
ครับ คือเริ่มต้นค่ะติดตามฟุตบอลก่อนเพราะว่าคุณพ่อพี่ชายค่ะชวนทำเพจตอนนั้นยุคนั้นแบบยังไม่ได้มีเพจเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลที่เป็นผู้หญิงเยอะมากเท่าไหร่
อืม อืม
พอเราเริ่มมาทำเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่ได้เก่งแต่รู้สึกว่าอ๋อเราเข้าใจแล้วว่าอะไรที่เขาบอกว่าประสบการณ์มันจะสอนเรามาเรื่อย
อืม เหมือนผมว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่พูดนะ
ๆหรอคะแล้วตอนนี้อะคะเอ้าอ๋อ
ทุกวันนี้ก็ไม่พูด <laughs> พอเราเห็นการขึ้นลงของวงการเราก็โอเคพูดก็ได้วะ
อ๋อ <laughs> ก็เริ่มแบบเอ้ยพูดดีกว่า
<laughs> จะให้กินอะไรกินมาเลยกินได้หมดเลย
จากที่ไม่ชอบกินก็อร่อยดี
เออ อะไรแพ้ก็กัดฟันกินเข้าไปแล้วค่อยไปซื้อยา
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้หนูว่า
<laughs> แล้วสไตล์การกินล่ะ
ค่ะ
ปกติเราแบบชอบกินอาหารสไตล์ไหน
จริงๆทานได้หมดทุกประเภทเลยไม่ค่อยเลือก อย่างเช่นอันนี้แซ่บๆเนี่ยชอบมาก
ดูดิไม่น่ากินเลยอ่ะ
อร่อย ชอบมากคือชอบรสชาติร้านนี้เพราะมันแบบมันจัดมันแบบ คือมันทำถึงทุกอย่างเรียกอย่างนี้แล้วกัน
ทำถึงจริง
ค่ะ
คือเขา แยกแตกลายเปิดร้านส้มตำได้เลย
ใช่ใช่
คือถึงมากอะปลาร้านัวรสชาติส้มตำดีมากแล้วก็กินตัดเผ็ดกับนี่เลยพะโล้แห้งภูเก็ตนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ภูเก็ตนี่ตักให้ด้วยนะครับ
ผู้ชายตักข้าวให้เขาคิดอะไรเปล่า
ไม่ครับจะได้กิน
อ๋อ พี่ช็อต feel หนูทำไมอ่ะ มาแค่สั่งข้าวเปล่าแล้วก็สั่งแค่อันเนี้ยก็พอแล้ว
หลน คือหลนปลาร้าส่วนใหญ่มันก็จะไม่ใช่หน้าตาแบบเนี้ย อันนี้คือจะมีความข้นกำลังดีแล้วก็ใส่หมูสามชั้นใส่หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงคะจบไหม
จบ
จบเลยร้านนี้จบเลยของจริง
อร่อยมาก
กินกับข้าวคือที่สุด
อร่อยเนาะ
อร่อยรสชาติเขามันจะแบบไม่มีอะไรโดดเกินหรือว่า
มันจะไม่ได้แบบหลนแบบเหมือนต้มข่าก็จะไม่เชิง
แต่ อาจจะไม่ได้
แต่มันจะไม่ได้มีกลิ่น
บางค่ะ
แล้วก็จะนัวๆเค็มๆนัวๆหอมกลิ่นปลาร้าเบาๆอร่อยมากเหมือนแกงกะทิหมูสามชั้นที่ไม่หนักมาก
แบบว่าเคยกินอะไรที่แบบแล้วรสชาติมันยังวนๆอยู่ในปากfeel นั้นแบบกินเข้าไปซดน้ำไปเมื่อกี้แล้วคือแบบรสชาติมันยังแบบกลมๆอยู่ในปาก
ร้านระเบียงแซบร้านที่รวบรวมเมนูอาหารอร่อยไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อีสานเหนือและใต้ไว้ที่เดียว เมนูแนะนำอย่างพะโล้แห้งภูเก็ตจัดว่าเด็ดพะโล้รัดตึง เวลากัดเข้าไปแล้วฟินฟินน้ำพะโล้รสเข้มข้น น้ำคลุกคลิกตำป่าเกาเหลานรกแตกตำสารพัดชนิดใส่ทั้งปูปลาหมึกหอยเชลล์และปลาแซลมอน รสชาติแซ่บนัวไส้กรอกอีสานที่ร้านทำเอง จานนี้โต๊ะไหนถ้าใครสั่งต้องขอเบิ้ลอีกจาน ถือเป็นเมนูธรรมดาธรรมดาที่ยกระดับความอร่อยได้เหนือกว่าใคร อร่อยทุกเมนูจริงๆ
อร่อยมากนะครับ เป็นร้านอาหารไทยที่รวบรวมมีทั้งอีสาน มีทั้งใต้ มีทั้งแบบอาหารไทยภาคกลางนะครับผมมาลองทานกันได้กับร้านระเบียงแซ่บครับผมเป็นร้านโปรดของแฟร์ที่ตามมาทานกันได้อยู่แถวเหม่งจ่ายนะครับผมเขาเรียกว่าถนนประชาอุทิศติดกับสถานทูตกัมพูชานั่นเองครับผมที่ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับเบอร์โทร 021589400 แล้วก็ที่จอดรถก็จะเป็นเวิร์งอยู่ในโครงการของเขาเลย
ใช่จอดรถง่ายมาก
ช่วงหน้าครับยังมีอีกร้านหนึ่งนะครับผมเราขยับกันไปไม่ไกลจากแถวนี้ คือเป็นร้านคาเฟ่
ใช่ค่ะ ชื่อเซอร์โฮ
อันนี้ก็เด็ดเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
ครับผมมีอาหารด้วย
มีกาแฟขนมอาหารมีครบเลย
ครบเลยโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าร้านจะเป็นยังไงไปเจอกันที่ร้านเซอร์โฮมคาเฟ่กับแฟร์ ภัคจิราครับ